โอเคครับ ตอนนี้นะฮะผมโหลด save ย้อนกลับมานะฮะ หลังจากที่เพิ่งผ่าน Daycare ไปนะครับ เพิ่งเล่นผ่านไป คือก่อนหน้านี้เนี่ยผ่านมาแล้ว แล้วก็พาเจ้าเฟดดี้ไปตรงนู้นแล้วนะฮะ ขึ้นลิฟต์ไปแล้ว ตอนนี้โหลดย้อนกลับมานะครับ เพราะว่า จากครั้งก่อนเนี่ย จากคลิปที่แล้วนะฮะ เราจะเห็นว่าเจ้าซันเนี่ยแบนเราจาก Daycare ไปแล้ว เราไม่สามารถเข้าได้ แต่ว่าประตูนะครับ มันยังเปิดได้อยู่ ไฟก็ติดด้วย เฟดดี้ เอ๊ะ หรือว่าไปคนเดียวดี ไฟติดปกตินะครับ เพราะว่าเราเปิดไฟแล้ว แล้วพวกชิก้า ยังอยู่ไหม ชิก้าจระเข้ ตรงนี้เปิดไหมเนี่ย ตรงนี้เปิดอยู่ อ๋อ กลายเป็นรปภแทน อ่าเห็นไหม ไม่เห็น จริงด้วย เดินไปได้ ลงไปข้างล่างได้เอ้ยโอ๊ย โอ้โห เฮ้ย เอา จระเข้นี่ มอนตี้อยู่เหรอ เฟดดี้เปิดประตูได้ไหม เปิดได้หรือเปล่า เปิดได้ อ้าว กลับเข้ามาได้ เออ ตรงนี้ลงได้ฮะ ลืมไป เดี๋ยวก่อนไปดูนู้นก่อน Security ตรวจจับได้ไหม ไม่รู้ เขาไม่รู้ จระเข้อยู่ไหน เมื่อกี้จระเข้อยู่ แต่ไม่ได้ยินเสียงนะ ปกติถ้าเกิดเขาอยู่เนี่ยจะมีซับไตเติลขึ้นนะฮะ เวลาเขาพูด อยู่ไหนล่ะ ตรงนี้คืออะไร theater แบตจะหมดไหม เฟดดี้ ไปได้ไหมตรงนี้ อ่า เลเวลห้า Security Guard นะฮะ ข้างล่างตรงนี้คือที่เราโดนแบน Gift Shop ตอนแรกไม่ได้เดินเข้ามาตรงนี้ เพราะว่าโดนไล่ ชุดเสื้อผ้า ตุ๊กตา เฟดดี้หรือเปล่าเนี่ย ตุ๊กตา <laughs> น่ารัก เอ ที เอ็ม หลังร้านก็มีเหรอ เอออะไรเนี่ย อันนี้คืออะไร อือฮึอือฮึ โปสเตอร์เก่าๆของเฟดดี้ มีลูกโป่งเต็มไปหมด เสื้อผ้าตุ๊กตา โอเค ไม่มีอะไร กลับเข้าไปได้หรือเปล่า ไฟติดแล้วมูนไม่น่าจะอยู่ ตอนแรกคือเราเดินตรงนี้ไม่ได้เพราะว่ามูนอยู่นะฮะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในตัวเฟดดี้ก็ตาม มูนจับได้ เข้าไปได้ไหม เออเข้าไม่ได้ เปิดประตูไม่ได้ครับ ยังไงดี เดี๋ยวนะ เราไปลงตรงรูตรงนู้นดีกว่า ที่ลงตอนแรก ลงได้ เออ อ๋อ โดนแบนจริงอันนี้ <laughs> เจ้าซันไม่ให้เข้าครับ มัน alert ตรงไหนเนี่ย ไม่มีใครรู้เลย ว้าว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  ลงไม่ได้ เจ้าซันเฝ้าท่อ โอเค alert สิ alert อือฮึ จระเข้มาไหม เข้าไป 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 ได้ยินแล้ว ได้ยินเสียงแล้ว จระเข้วิ่งมา มาจากไหนอะ มอนตี้ ฮะ เมื่อกี้ไม่อยู่ แล้วมอนตี้ก็ไม่เดินเลย ยืนอยู่ตรงนั้น เออเออ อันนี้คืออะไรเนี่ย รูมหนึ่ง อ๋อ รหัสมันเหมือนกับตรงนู้น ไม่รู้ว่าคืออะไรนะฮะ มีรหัสอยู่ ผมลงไปดูที่ห้องเขาดีกว่า ห้องเก็บตัว ของทั้งสี่คน เข้าได้ไหม ห้องพวกนี้เข้าได้ไหม เฮ้ย เข้าได้ด้วยเหรอ คือถ้าเกิดเราอยู่ในเฟดดี้เนี่ยเราไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะฮะ เดินชิลเลย เฮ้ย ของอีกแล้วมา ตอนเดินคนเดียวไม่กล้าสำรวจ กลัว jump scare เฟดดี้ name shirt โอ้ มูน ห้องน้ำของมูน อันนี้อีกอันหนึ่ง ลูกชายของฉันเนี่ย ตอนนี้มีปัญหาเรื่องการนอนหลับ หลังจากที่เข้ามาใน daycare นะครับ มาเล่นในนี้ ตอนนี้เนี่ยตอนกลางคืนเขาจะไม่หลับถ้าเกิดไม่เปิดไฟ เขาร้องไห้แล้วก็ร้องไห้ แต่ถ้าเกิดผมเปิดไฟให้เขาเนี่ย เขาจะฉี่รดที่นอนนะครับ คือกลัวไปหมดเลยตอนนี้ ไม่ว่าเปิดไฟปิดไฟ อันนี้คือห้องอะไร ห้องน้ำเหมือนกัน อ๋อ ห้องน้ำซันกับมูน โอ้ มีแยกอย่างนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย เจ๋งแฮะ ตอนแรกไม่ได้เข้ามานะฮะ ตรงนี้คือประตูหน้า ประตูที่เฟดดี้พูดถึงนะฮะ ว่าจะเปิดในอีกห้าชั่วโมง มันออกไปเลยได้ไหม อ๋อ ประตูไม่เปิด ประตูเปิดไม่ได้ ย้อนกลับไปตรงนู้นไม่ได้ฮะ ติด ชิก้า พิยันต้า ตุ๊กตานี่น่ารักมาก แต่ตัวจริงดุดุ ถ้าตรงนี้ตรวจจับจะเป็นใครวิ่งมา มาสิ เออ เออ แอบก่อน แอบก่อน จระเข้เหรอ เออ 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 มอนตี้อีกแล้ว วิ่งมาเร็วมากมอนตี้ เมื่อกี้ก็อยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอ ออกมา แล้วก็ กระโดดเข้าไป นี่ ฉากมันจะเปลี่ยนไปฮะ แล้วก็เดินเข้าไปข้างใน ไม่ต้องไปไกลมาก ประมาณนี้ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวติดข้างในอีก อ่าฮะ ออกได้ไหม ออกได้ เฟรดดี้อยู่ข้างใน เฟรดดี้อยู่ข้างในนี้ <laughs> ขอบใจมากเฟรดดี้ เข้ามาได้แล้ว แล้วเจ้าซันล่ะ อยู่ไหม เมื่อกี้ห้ามดีนักใช่ไหม ไปหาหน่อย ออกไปหาหน่อย จะโดนจับไหมเนี่ย ไฟเปิดหมดแล้วนะฮะ อยู่ไหมข้างใน เออ กลับไปไม่ได้ฮะ <laughs> ย้อนกลับไปไม่ได้ เจ้าซันอยู่ตรงนี้ ไม่เห็นมาเลย เฮ้เจ้าซัน เราอยู่ข้างล่างแล้ว แกออกมาดิ มันมีวิธีส่งเสียง เฮ้ยใช่ใช่ เราทำอันนี้ได้ เคาะ เคาะ ทำไมมูลมาล่ะ ทำไมเป็นมูล ไฟติดอยู่มูลมาได้ยังไง <laughs> ซับไตเติลขึ้นเป็นมูลนะฮะ มูลมาเก็บของแทน อืม นี่ไง แต่ไม่มีเสียง มีแต่ซับ มีอย่างอื่นให้แบบเรียกได้อีกไหม เปิดประตูนี้ อ้าว เปิดได้ อ้าว โดนแบนอีกรอบหนึ่ง
Banned from the daycare! Security alert! Security alert!
เออ เอาชิก้ากลับมาเหรอ เอาเฟดดี้ล่ะ
Gregory, jump in.
เอาเฟดดี้มาได้ไง
We need to get out of here now. They have found
กลับมา อีกรอบหนึ่ง
Go upstairs. And do not worry. They cannot find you while we are together.
ทุกอย่าง กลับมาอีกรอบหนึ่งครับ วนกลับมาใหม่ เอางงกันสิทุกคน แล้วมูนมาไหม มูนมูนมูนหุ่นยนต์ Security ก็มา แต่มูนไม่อยู่ครับ ไม่มีใช่ไหมไม่มีมูน มูนไม่อยู่ แล้วถ้าเกิดผมกลับเข้าไปแบบเมื่อกี้อีกรอบนึงล่ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตรงนู้นก่อนดีกว่า ตรงนู้นน่าจะลงไม่ได้ใช่ไหม เฮ้ย มอนตี้ไปที่อื่นก่อนดิ อืม นี่ไง ซันอยู่ตรงนี้ โอเค กลับไป ตัวซันเฝ้าอยู่นะฮะ ถ้าผมกลับไปอีกรอบหนึ่งแบบเมื่อกี้ เฮ้ย ชิก้ามา เอ้ย มากันหมดเลย อ๋อ มอนตี้อยู่ข้างบน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ต้องกระโดด ต้องกระโดด อือ ได้อีกรอบหนึ่ง เดินไปตรงนี้ ไม่ต้องไปไกลมาก ไม่ต้องไปไกลมาก โหลดกลับมาไหม โหลดกลับมา อยู่ข้างในอีกรอบหนึ่ง <laughs> แล้วคนอื่นเขาจะรู้ไหมเนี่ย ถ้าออกมาตรงนี้ มองเห็นไหม มองเห็นไหม ผมไปเคาะอันนี้ก่อน นี่แน่ มีใครมา ซันหรือมูนไม่มีเลย คือสองคนนั้นไม่อยู่แล้ว นี่ไง ล็อกซี่ อะไรก็อยู่หมดเลยนะฮะ ถ้าผมเปิดประตูอีกรอบนึงคือก็จะโหลดกลับมาเมื่อกี้ใหม่ใช่ไหม เฟรดดี้อยู่ข้างนอก เฮ้ย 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 ชิก้ามาได้ไหม เข้าไม่ได้ติดประตู
This area, your family is looking for you.
Family looking for you อะไร ก็บอกแล้วว่าโทรคุยกับแม่แล้ว แม่บอกว่าเล่นได้เลย ถ้าผมเปิดตรงนี้ไม่ได้ ต้องออกจากเฟดดี้ก่อน เปิดเฟดดี้ออกมา เฟดดี้อยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ผมกดเปิดประตู เจ้าซันกลับมาอีกรอบหนึ่ง เฟดดี้ยืนอยู่ข้างหลัง เออ jump scare อะไร ใคร jump scare ผม <laughs> โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ